สวัสดีค่ะ สวัสดียามเช้าของประเทศเยอรมันนะคะ นี่ค่ะ แสงสวยๆ บรรยากาศสวยๆ ยามเช้าค่ะ ตอนนี้เรากำลังขึ้นมาบนสะพานนะคะ บรรยากาศยามเช้า อากาศยามเช้าเนี่ยสวยๆ นะคะเพื่อนๆ วันนี้เดินทางแต่เช้าเลยค่ะ คุณสามีมีธุระ ก็เดินทางแต่เช้าเลย เช้านี้ติดลบ 8 องศาค่ะ พระอาทิตย์กำลังจะขึ้นแล้วค่ะ ช่วง 2 วันนี้อากาศดีค่ะ อากาศดีก็คือแดดออกค่ะ แต่หนาวยังคงหนาวเหมือนเดิม <laughs> ความหนาวยังหนาวเหมือนเดิม แต่ว่าแดดออกนี่ก็คือดีมากเลยค่ะ ตอนนี้เราขึ้นมาบนสะพานนะคะ สะพานนี่สูงมากเลยค่ะ มองไปข้างล่างคือสวย สวยงามมาก มีหมอกหน่อยๆ นะคะเนี่ย วันนี้เราจะมีความสุขอีกแล้วค่ะ เพราะว่าแดดออกค่ะ รถเยอะมากเลยค่ะ ตอนเช้าๆ เนี่ยค่ะ รถทำงานเนาะ แล้วก็มีรถบรรทุกเยอะค่ะ เขาจะขึ้นไปเดนมาร์กนะคะ รถทางซ้ายมือเนี่ยค่ะ เขาจะไปทางเดนมาร์ก รถบรรทุกส่วนมากจะไปมุ่งไปเดนมาร์กค่ะ บรรยากาศสวยๆ ยามเช้าจ้า หิมะข้างๆ ทางนี่ก็ยังไม่ละลาย เห็นไหมคะเพื่อนๆ ขาวๆ ข้างนอกนู่นค่ะ เพราะว่าอากาศยังติดลบอยู่ค่ะ หิมะตกมาหลายวันแล้วนะคะ แต่ว่าเขายังไม่ละลาย เพราะว่าอากาศยังติดลบเยอะมาก เมื่อวันก่อนนี้ก็ติดลบ 12 องศา วันนี้เบาลงมาหน่อยค่ะ ติดลบ 9 องศา 8 องศาค่ะ อากาศเช้าๆ สวยมากเลยค่ะ เพราะว่าส่วนมากจะอูตอนเช้าๆ อย่างเงี้ยไม่ค่อยออกมาแล้วค่ะ มีแต่คุณสามีเขาจะไปทำงาน ยายอูก็จะอยู่บ้าน แต่ว่าวันนี้คุณสามีมีธุระ ช่วงนี้คุณสามียังพักร้อนอยู่ค่ะ ถ้าคุณสามีพักร้อนไปไหนเขาก็จะเอาเราไปด้วยทุกครั้งทุกวันเลยค่ะ <laughs> ไปไหนไปกันนะคะ สองคนรักกันค่ะ I love you พระจันทร์เริ่มครึ่งดวงแล้วค่ะ เดี๋ยวอีกไม่นานพระจันทร์ก็จะเต็มดวงแล้วเนาะเห็นไหมคะ หิมะขาวๆค่ะ มีความสุขกันมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ